แห้งคนแห้งขึ้นนะบักจอย เฮ็ดลงลงท้าทึบมามึงลงไปคนอยู่พุ่นแห้งขึ้น
ส่วนข้าวปุ้น
บ่ต้องไปการไปเยื่องหำเอ้ยว่านอนนอน ไปเด้
ว่าเลิงไปแล้วเด้อ
ว่าพื้นยอง
เออ
ฟาดเฮ็ดเบะในมือบ่ได้ว่าบ่ได้
กราบสำบายดีแล้วก็สวัสดีนะทุกคนมื้อนี้กะจะพาทุกคนไปเบิ่งเขาม้างเฮือนนะทุกคนคือว่าเขาสิสร้างเฮือนใหม่แล้วนะ คือหลังเก่านี้มันเป็นเฮือนแต่เข้ารุ่นปู่รุ่นย่านะทุกคนมันก็เป็นหลัง เก่านะเดี๋ยวเราไปเบิ่งน้ำเดียวว่ามันละเป็นแนวเลอนะ ไปกันเลยทุกคน เอานะทุกคนตอนนี้เขา ฝั่งนี้เขาดันแล้วแล้วนะเขาจะเก็บแป้น เก็บตัวนี้จะมากองอยู่นี่แหละ ยับมาด้านนี้ก็เขาเก็บแป้นแล้วทุกคนเก็บแป้นแบบว่าอันไทยบ้านเห็นว่าหลายๆคนเลยก็แบบ เขามาละว่านกันแหละทุกคนแบบ เอาแห้งกันแล้วนะแบบ ถ้ามาเฮือนผู้ใดเขาก็จะมาละว่านกันไปจังซี่แหละ คือตอนนี้ค่อยก็ได้มานะทุกคนเขาละว่านค่อย มาซอยค่อยก็เลยได้มีโอกาสมาหั้นนะ นี่ก็เขาก็มางแล้วแล้วยังแต่เอาคือเอาแป้อย่างลงนั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเบิ่งนำกันเด้อ
โอ้ยเดี๋ยวได้นี่อยู่สิ โตตับทุนตับทุนก็ตีโม่จะซื้อ
อ่ะนี่โอนี่ หมูแล้ว ห้าพับห้ากอ อืมมาเป็นทอดตารางยังเพื่อไปฮับเลย
อ่านั้น ห้องนะ รักนี้หาเครื่องหอมกูไป ยกจานแก้ว ปีกินปลาเค็มก็ตามปลาเปลือกก็ตามปลากระบอกมันยาก เขาซักเขาเลยเฮ็ด ไม่เอาอีก ซักไม่แน่ แค่
ยาฟ้าที่ฟ้าเฮาไปอยู่คุก โบนะ มันชักยาจะเป็นชักเป็นชักยากันเลย แล้วคนนั้นเนี่ย โบเอาขึ้นอยู่ได้ ชักยาแล้วตายลูกเดียว ตำรวจที่เลิศมีเพศที่เลิศมีตอนนั้นเฮานอนหลับก็เพื่อเฮาเคยได้เรียนทำนี้
นี่ว่า
คันฟ้าลุกไปท่ายแล้วฟ้ามาหาบ่อนฟ้าคันฟ้ามีชื่อมอนแล้ว
ตำนั้นเนี่ย ไอ้มัดโกนจะทุกข์มันเลยแล้วก็มัดโกนไม่ได้คล้องในขี้ก่อนนี่น้อง
มีท่า อยู่กลางเลยกลางน้ำอยู่นั่นเลยคันปีนข้างกับ
จับนี่นั้นใจขันนะ ร้อยคน กูดรายงานต้นรายงานต้นแต่ค้างแค่หมอมีฮอตนายหมอชนดิ สาม เดี๋ยวเบียดนะเรียนจะเกิดรถ รายงาน
หมอน้ำคนขี้ดื้อ มันเป็นทหารยาม เขามาทหารยามเขามาเคาะประตู เคาะประตูปกติ ใครช่วยอยู่ตามแต่ในคือว่าปกติ
นี่ นี่ก็เขาเอ็ดกินนะทุกคนแล้วก็จะแก่นั่นนะ
อยู่นะโก้นะ เอาไม้พอ
กำลังแล้วหลายเติบแล้วนะทุกคน
ไปได้จริง
มันเจิดมันเจิดแท้เบิ้ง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 มันระเบิดเฮ้ย
มันอาจจะไล่นะต้องโอ้ยคุณมันจับ
ป่า
อ้าวมือมันคืออะไรอยู่ ตำหุ่งอยู่แล้ว ทุก
ไม้ตับ ไงฟ้าไม้ปด เห็นดอกลงแกงแล้วนี้แต่เอาเราไม้เป็นเจ้าเลยนี้เป็นฟ้า เขามาโจม เอาไม้ตับปันนี้ ไม้เกาเม็ด เขาลงง่ายลงแกง ตัวตัวแล้วไงลงตัวนี้มัน เห็นเละ
แกงเลยคือขึ้นไปหาคือเลย
อันนี้ก็เขาเอาลงนะทุกคนเอาไม้ไม้เส้นนี่ลง
ทางเลือกบากันเลือกนา
เอาลงเอาไปไว้นะ
ไปพวกร้านนี้ได้เอาเลย
ยายคือปั๊บทำไมไม่ได้ทำนี่เยอะเอา จำแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวห้ามมือเดียวเลย
ไหมโล เล็กแต่เล็กดาบเนาะ
อันนี้ก็เขาต้องเอาคางมันออกนะทุกคนคางอันที่อันที่ อันไม้เส้นคางอยู่นี่นะ อาจจะเอาออก
ตึงไม่เข้าจ้า ยกยกเลย
มันต้องพก
มันไปเลยชูก็บ่เบิ่ง
ไปอยู่ไปอยู่ ไปอยู่ไหน ไป นะ
อ้ายมาผีสุชน
ไปไป ไปอยู่
ไปได้ ไปได้เยอะมั้ง เอาอ้ายมาผีได้ชนไม่ชูตับได้
เดี๋ยวทุกคน ยับมาเบิกด้านนี้กะอันนี้นะเขาเอ็ดกินแล้วคนเรียกกับหม้อข้าวปุ้นละ
ห้าพันขาย
มาดอนเล็กกับเขาเอ็ดกินแล้วทุกคนส่วนเขาเอ็ดกินพวก พอครัวเขาแหละเอ็ดกินถ้าพวกที่ขึ้นไปมาอยู่เทิงแล้วลงมาจะได้กินเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งขั้นตอนที่เขาลงมากินข้าวนะทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งแล้วเดี๋ยวเด้อติดตามรับชมเบิ่ง
สีเกินธรรมชาติ นี่สิ
โม่นั้น
ลาบปลาแห้งแห้งข้นแห้งแห้งขึ้นลาบปลาอันนี้เรื่องอะไรอันนี้
จักโมงนะ
เก้าโมง
โอ้ยเจ็บ
แห้งข้นแห้งขึ้นนะบักจอย เฮ็ดลงลงท้าเทิบมามุลงไปค้นอยู่พ้นแห้งขึ้น
เดี๋ยวรถตามนะเดี๋ยวรถเดี๋ยวรถมันจะได้ย้ำไป คุยเลย ได้ไปพบกับผู้ใช่ไหม เอามาแล้วบ่ อย่างเธอมีผู้เยอะกว่าเนี่ยนะ
น้ำได้แบบน้ำอยู่
เราไป
น่าจะรอดจันนะนะ นี่ทุกคนอันนี้ก็เข้ากินข้าวแล้วนะแล้วก็เจอข้าวปุ้น อันนี้ก็ผ้าข้าวด้วย
กินเม็ดละห่อเอาเด้อ
ไม่ได้
เดี๋ยว
ผู้ห้ามกันได้เป็นผู้ใหญ่นะผู้ห้ามกันมักน้องคือกัน นับแต่อายุฮอดสิบสามปีขึ้นไปแล้วมักย้อง จัดเป็นผู้ใหญ่
ง่ายเดี๋ยวที่จำ
ใหญ่แล้วสิบสามปี ย้องเอาแต่ว่าขี้ค้านก็ย้องเอา ย้องไปย้องมามันก็ดู เอายกยางกับจ้อยนี่ไปเฮ็ดเวะมดมือมาเมื่อแรง แม่ยังจมว่าไม่เฮ็ดเวะนี่หายแล้วจ้อย
หายดอก
เฮ็ดเวะมดมือป่านนี้แม่ยังบ่ได้มีความดีเนาะว่ะ เขามีย้องเด้ โอ้ต้องทำว่ะ เฮ็ดเวะมดมือมันนี่เพิ่นเมยว่ะ นอนนอนหำนอน ต้องไปการไปเยิง เฮ็ดเวะก็เว้นมดมือพอแห้งเลย นอนรถมื้อหาหาไก่กินมื้อบ่มีแนวกิน ไข่แท้ แม่ว่าแบบนั้นนะ
ใกล้จะห้ามีห้ากับญาติแล้ว
เออห้ามห้าก็เว้านะ
บอกเบ็ดเบ็ดเบ็ดมือกลับมาบอกเฮ็ดเบ็ดเจอโอ้ย เพิ่มอีหาเนาะเฮ้ย เฮ็ดเกือบตาย
เฮ็ดเวะก็หมดมือแล้ว
อืม
บ่ต้องไปการไปเยื่องหามเอ้ยว่านอนนอน ไปเด้
วาวเลิงไปแล้วเด้อ
ว่าพื้นยอง
เออ
ฟาดเฮ็ดเวะมันมือบ่ได้ว่าบ่ได้เฮ็ดนี่บ้า จ้อยก็หายแล้วบาด
หาดอก เพิ่มอีหาเนาะ
เฮ็ดเวะบนมือถึงนี้แม่ยังบ่ได้ว่าดีนำเฮาเด้เขาว่า
อย่าเฮ็ดตัวนั้นแหละ
แนวนั้นใหญ่เฮาน่ะนะ เดี๋ยวแม่ก็คือกันยกตัวอย่างคือแม่นี่เฮ็ดเว้มัดมือเว้นมือแรงมากะ มาฮอดแล้วเอ็ดอยู่เอ็ดกินตื่นมื้อเช้ามาลูกหาย เว้าไม่ได้เฮ็ดเฟอ แม่ก็หายคือกันบาดนี่ ได้ลูกประมาทว่าไม่ได้เฮ็ดพอดีหายนี่ก็ดิ <laughs> ลองมึงไม่มีเสือเฮา อืม ใหญ่มักย้องจังวะ
อืม
ไม่นะครับ ห้าสิบ จ่ายกันนี้ครับ
บ่ เรื่องอันนี้นั่นมีแม้นจะเว้าเลยเว้าต้องได้ไปเห็นได้เฮาไปเห็นแล้วเฮาจะเว้าได้
อันนะทุกคนตอนนี้ก็ขอลงแล้วนะ คลิปนี้ก็จบพอส่ำนี้นะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ด้วยค่ะ